การนมัสการพระเจ้าช่วยชีวิตเราอย่างไรบ้าง การนมัสการพระเจ้าช่วยให้เราได้พบกับความหวัง ได้พบกับชัยชนะในชีวิตบ้างหรือไม่ ในเช้าวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องราวขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ผ่านทางหนังสือวิวรณ์ซึ่งเป็นหนังสือฉบับสุดท้ายที่ถูกจัดวางไว้ในสารบบของพระคริสตธรรมคัมภีร์ วิวรณ์ถูกเขียนโดยท่านยอห์นซึ่งท่านได้ถูกเนรเทศไปอยู่ที่เกาะปัตมอส เป็นเกาะเล็กๆที่อยู่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ปัจจุบันนี้ห่างจากประเทศตุรกีประมาณ สามสิบ ไมล์ เหตุนี้เราจึงไม่น่าจะแปลกใจถ้าหากว่าเราอ่านวิวรณ์ทั้งหมดเราจะพบคำว่าทะเลมากถึง ยี่สิบหก ครั้ง จดหมายฉบับนี้เขียนให้กับคริสตจักรทั้งเจ็ดคริสตจักร เพื่อที่อ่านและส่งต่อเวียนกันไป หากเราดูตามแผนที่ก็จะเป็นการทวนเข็มนาฬิกา คริสตจักรทั้งเจ็ดนี้ได้แก่คริสตจักรเมืองเอเฟซัส ซาเมอร์นา เปอร์กามัม ทิยาทิรา ซาดิส ฟิลาเดลเฟีย และคริสตจักรเมืองลาวดิเซีย หนังสือวิวรณ์ถูกคาดว่าถูกเขียนในประมาณปีคริสตศักราชที่ เจ็ดสิบหก ถึง เก้าสิบ ในช่วงเวลานั้น นั่นแสดงว่าจดหมายฉบับนี้เขียนหลังจากที่พระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์และพระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายและเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ เขียนหลังจากช่วงที่ชีวิตของอัครสาวกของพระองค์ได้ทำภารกิจของพระองค์ในช่วงกิจการของอัครทูต ยิ่งไปกว่านั้นข้าพเจ้าอยากจะนำพี่น้องได้เรียนรู้บริบทต่างๆที่มีผลต่อหนังสือวิวรณ์ บริบทแรกที่ผู้เขียนได้เขียนก็คือยอห์นนั้นเขาเป็นผู้ที่ผูกพันอย่างใกล้ชิดกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เนื่องจากยอห์นได้ยินได้ฟังได้สัมผัสและมีประสบการณ์กับพระองค์ และตัวเขาเองได้รับการยอมรับสิทธิอำนาจในการ เป็นผู้ที่ติดตามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าและเป็นผู้นำคริสตจักรได้รับการยอมรับในวงกว้าง ในเริ่มต้นจดหมายของท่านท่านได้บันทึกเอาไว้ว่า วิวรณ์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่พระเจ้าประทานแก่พระองค์เพื่อสำแดงต่อบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์เกี่ยวกับสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ และพระองค์ทรงใช้ทูตสวรรค์ไปแจ้งกับยอห์นผู้รับใช้ของพระองค์ ยอห์นเป็นพยานให้กับพระวจนะของพระเจ้า และให้กับคำพยานขององค์พระเยซูคริสต์ คือทุกสิ่งที่ท่านได้เห็น ท่านยอห์นจึงเป็นผู้ที่เชื่อมระหว่างองค์ผู้เป็นเจ้าและบรรดาพี่น้องในคริสตจักร บริบทประการที่สองสำหรับหนังสือวิวรณ์นั้น หนังสือวิวรณ์เป็นหนังสือที่ส่วนใหญ่แล้วจะมีภาพของสัญลักษณ์ต่างๆเกิดขึ้นอย่างมากมายตลอด ยี่สิบสอง บท ไม่ได้เป็นการเขียนบอกโดยตรงกับผู้คนภายนอก แต่เขียนเพื่อให้ภาพพจน์บรรยายให้บุคคลภายในนั้นได้รับทราบข้อมูลข่าวสารและสิ่งที่พระเจ้าจะตรัสจะบอกกับบรรดาผู้เชื่อ ตัวอย่างเช่น สัญลักษณ์ที่มีความเกี่ยวข้องกับตัวเลข เลขหนึ่งหมายถึงความเป็นเอกภาพ เลขสองหมายถึงพยาน เลขสามเล็งถึงความสมบูรณ์ เลขสี่หมายถึงทั่วโลก ซึ่งสมัยก่อนเข้าใจว่าโลกมีสี่มุม เลขหกหมายถึงความไม่สมบูรณ์ ยังขาดอยู่ไม่ครบหรือความเลวร้าย เลขเจ็ดหมายถึงความสมบูรณ์ ความครบถ้วน ซึ่งในหนังสือวิวรณ์นี้ใช้เลขเจ็ดมากเป็นพิเศษถึง ห้าสิบสี่ ครั้งด้วยกัน เลขแปดเล็งถึงชีวิตใหม่ เล็งถึงความสดใส ความสดใหม่ เลขสิบสองหมายถึงความสมบูรณ์ในด้านจิตวิญญาณ บางครั้งพูดถึงผู้นำศาสนา อย่างเช่น ผู้นำของชน สิบสอง เผ่า อัครสาวก สิบสอง คน เลขสิบสี่เล็งถึงคุณค่าของชื่อกษัตริย์ดาวิด ซึ่งตัวเลขเป็นการบวกจำนวนของอักษร ลำดับอักษรในภาษาฮีบรู คือดาเลต วาฟ ดาเลต หมายถึงตัวที่สี่ ตัวที่หก และตัวที่สี่ รวมกันเป็น สิบสี่ เลข สี่สิบ หมายถึงความยาวนาน ดังการเดินทางในถิ่นทุรกันดาร เลขสุดท้ายที่ได้กล่าวถึงในหนังสือวิวรณ์คือเลข หนึ่งพัน เล็งถึงความสมบูรณ์อย่างยิ่งใหญ่สูงสุด เราจะเห็นสัญลักษณ์และภาพพจน์ต่างๆอย่างมากมายในหนังสือวิวรณ์ บริบทประการที่สาม หนังสือวิวรณ์เป็นหนังสือแห่งความหวังสำหรับพี่น้องคริสตชนในคริสตจักร ให้ดำเนินชีวิตในสถานการณ์ที่แตกต่างกันนั้นด้วยการพึ่งพาองค์ผู้เป็นเจ้า หากเราจะดูในประวัติศาสตร์ พระเยซูคริสต์ได้เสด็จคืนสู่สวรรค์ประมาณปีคศที่สามสิบ และช่วงระหว่างปีคศที่สามสิบถึงปีคศที่เก้าสิบ สถานการณ์ต่างๆในขณะนั้นมีความเลวร้ายเกิดขึ้นหลายต่อหลายเรื่องด้วยกัน อย่างเช่น พี่น้องผู้เชื่อได้ถูกข่มเหงทั้งภายนอกและภายใน ตลอด หกสิบ ปีนั้นมีผู้คนที่ถูกฆ่า ถูกจำกัด ถูกใส่ความ ถูกโยนความผิด และมีลัทธิสอนผิดต่างๆเกิดขึ้นอย่างมากมาย เช่นในสมัยจักรพรรดิเนโร ในปีคศที่ หกสิบสี่ มีเหตุการณ์ไฟไหม้อย่างยิ่งใหญ่ในกรุงโรม ประมาณ ห้าถึงหก วันติดต่อกัน คริสเตียนในขณะนั้นเป็นกลุ่มชนเล็กๆ อยู่กระจายทั่วไป และถูกใส่ความว่าเป็นกบฏวางเพลิง พวกเขาจึงถูกข่มเหงเพิ่มมากขึ้น ในปัจจุบันนักประวัติศาสตร์มีความเข้าใจว่าแท้จริงแล้วเนโรน่าจะเป็นผู้ที่วางเพลิง และหาเหตุที่จะสร้างเมืองขึ้นใหม่ จึงมีการก่อให้เกิดการประหารชาวคริสเตียนที่อยู่ในแถบกรุงโรม ด้วยข้อหาเผาเมือง การประหารนั้นมีหลายวิธีด้วยกัน อย่างเช่นการให้สัตว์ป่าได้อดอาหาร ปล่อยไว้ในคอลอสเซียมจนหิวโซ และนำคริสเตียนไปปล่อยในสนามนั้น ให้บรรดาสัตว์ต่างๆนั้นมาลุมถึงลุมตะครุบพี่น้องผู้เชื่อต่อหน้าผู้ชมในกรุงโรม นอกจากนั้น เมื่อเมืองเสียหายมากมายแล้ว ก็มีการเก็บภาษีอย่างหนักหน่วง เพื่อนำมาซ่อมแซมบ้านเมือง ดูเหมือนว่าเนโรจะเป็นผู้ที่ใจร้ายในมุมมองของประวัติศาสตร์ด้านหนึ่ง แต่ในประวัติศาสตร์อีกด้านหนึ่งที่ถูกบันทึกโดยมาคัส แอนเนียส ลูคานัส นักประวัติศาสตร์ในสมัยเดียวกันนั้น ได้กล่าวอีกมุมมองว่าเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่นั้น เป็นเครื่องมือแสวงหาความชอบธรรมให้กับเหล่าสมาชิกสภาสูงในการโค่นอำนาจจักรพรรดิเนโร แต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นเช่นไร ซึ่งเราไม่อาจทราบได้ ก็ไม่อาจจะเปลี่ยนแปลงผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อกลุ่มผู้เชื่อผู้ติดตามพระเยซูคริสต์ที่พวกเขาถูกใส่ร้าย ถูกข่มเหงอย่างหนักหน่วง ยิ่งไปกว่านั้น ให้หลังในปีคศเจ็ดสิบ พระวิหารก็ถูกทำลายลงอีก หนังสือวิวรณ์จึงเป็นถ้อยคำแห่งความหวังสำหรับผู้เชื่อคริสตชน คริสตจักร กับสภาวะที่เขาต้องเผชิญกับความทุกข์ยากความลำบากในขณะนั้น ในบริบทประการที่สี่ ความทุกข์ยากซึ่งอาจจะเกิดจากภัยธรรมชาติซึ่งอยู่ในบริเวณนั้น ในปีคศเจ็ดสิบเก้า เกิดภัยธรรมชาติที่นครปอมเปอีประเทศอิตาลี คือภูเขาไฟวิซูเวียส ได้ปะทุและระเบิดถล่มเมืองปอมเปอีจนกลายเป็นเถ้าถ่าน ฆ่าชีวิตผู้คนมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ราย ผู้คนถูกกลบฝังไว้ใต้ดิน ผู้คนที่เสียชีวิตบ้างกลายเป็นหิน บ้างก็เน่าเปื่อยสลายและทิ้งร่องรอยเป็นโพรงใต้ลาวา ภูเขาไฟได้พ่นเถ้าถ่าน โปรยปลายลงมา อย่างกับห่าฝน ขี้เถ้านั้นมีปริมาณมหาศาล ท่วมเมืองถึงสิบเมตร เมื่อล่องลอยขึ้นไปก็ต้องล่องลอยลงมา บรรดาเถ้าถ่านนั้นได้ทับบรรดาสิ่งต่างๆที่อยู่ที่นั่น ผู้คนคงจะต้องเผชิญกับขี้เถ้า ก๊าซพิษ ไอร้อน และเป็นที่เล่าขานในแถบนั้น มีการขุดค้นพบซากความเสียหาย โดยเฉพาะในปีคศหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสี่ เมื่อค้นพบแล้วไม่ค่อยมีใครสนใจโบราณคดีเหล่านี้นัก แต่กลับมีการสนใจมากยิ่งขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด โดยจูเซปเป้ ฟิออเรลลี ได้เป็นหัวหน้าคณะโบราณคดี เขาได้คิดวิธีการอันหนึ่งในการขุดซากปอมเปอี โดยเฉพาะการเก็บข้อมูลของผู้ประสบภัย ที่ถูก <coughs> ทับถมที่อยู่ใต้ลาวา ร่างกายของพวกเขาได้เน่าสลายไปตามกาลเวลา เหลือเพียงกระดูกที่อยู่ในนั้น และโพรงอากาศที่มีลักษณะอริยบถต่างๆ เขาได้ใช้วิธีเจาะเป็นรูเล็กๆ และก่อปูนปลาสเตอร์ลงไปจนเต็มโพรงนั้น รอให้แห้ง แข็ง และขุด ซากเหล่านั้นขึ้นมา ทำให้เห็นถึงท่าทางสุดท้ายของชาวเมือง ในขณะก่อนที่เขาจะตาย สิ่งเหล่านั้นเป็นรูปร่างของมนุษย์ มนุษย์บางคนนั้นมีตุ้มหู มีสร้อยคอทองคำ ย่อมแสดงว่าเขาอยู่ในตระกูลที่มั่งคั่งร่ำรวย ส่วนทาสนั้น ก็ระบุได้อย่างง่ายดาย โดยที่เห็นจากโซ่ที่ถูกล่ามที่ข้อมือไว้ ในยามที่พวกเขารู้ว่าภัยจะมา ชาวปอมเปอีทุกคนจึงหยิบฉวยคว้าสิ่งที่มีค่าที่สุดของตนติดตัวไปด้วย บางซาก ถึงกับมีลูกกุญแจบ้านอยู่ในมือ พี่น้องที่รักจากสี่บริบทข้างต้นคือหนึ่งผู้เขียนคือยอห์นผู้ใกล้ชิดผูกพันกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า สอง หนังสือถูกบันทึกในรูปแบบของสัญลักษณ์ และสาม หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือแห่งความหวัง ความ ผูกพัน ชัยชนะ และสี่ เป็นหนังสือที่ผ่านจากประสบการณ์จากภัยธรรมชาติ เนื้อหาทั้ง ยี่สิบสอง บทนั้น เราจึงสามารถได้ เรียนรู้มุมมองอย่างกว้างๆอย่างนี้ว่า เราจะเรียนรู้บทที่หนึ่งคือบทนำที่เราได้เห็นคำนำ บทที่สอง บทที่สาม ในพระคริสตธรรมคัมภีร์นั้นได้บอกถึงแนวทางการดำเนินชีวิตของคริสตจักรทั้งเจ็ดซึ่งประกอบเนื้อหาไปด้วยคำนำ คำชม คำตำหนิ คำตักเตือน คำแนะนำ และคำสัญญาที่พระเจ้าทรงมีต่อคริสตจักรของพระองค์ บทที่สี่ บทที่ห้า พูดถึงการนมัสการพระเจ้าในสวรรค์ บทที่สี่นั้นพูดถึงการนมัสการพระผู้สร้าง บทที่ห้าพูดถึงการนมัสการพระผู้ไถ่คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ส่วนบทที่หกถึงบทที่สิบแปดพูดถึงช่วงกลียุค เป็นช่วงที่ยากลำบาก และที่นั่นมีสัญลักษณ์นั่นก็คือ การแกะตราเจ็ดตรา การเป่าแตรเจ็ดแตร และการเท เจ็ด ชามหรือเจ็ด ขันลงมายัง บนแผ่นดินโลกนี้พูดถึงภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้น บทที่สิบเก้า บทที่ยี่สิบ ที่ยี่สิบ ได้กล่าวถึงการเสด็จมาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าและยุคพันปี บทที่ยี่สิบเอ็ด บทที่ยี่สิบสอง ได้กล่าวถึงแผ่นดินโลกใหม่ ฟ้าสวรรค์ใหม่ เยรูซาเล็มใหม่ ซึ่งเราจะพิจารณาข้อสั้นๆเพียงสองข้อเท่านั้นในเช้าวันนี้ เพื่อเราจะรู้จักองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่เราทั้งหลายนมัสการ ว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ใด จากวิวรณ์บทที่ห้า ข้อสิบเอ็ด ข้อสิบสอง อยากจะให้พี่น้องได้อ่านพร้อมกันได้ไหมครับ ทางสไลด์มีไหมครับ ขอช่วยหน่อย หนึ่ง สอง สาม แล้วข้าพเจ้าก็ได้เห็นและได้ยินเสียงของทูตสวรรค์มากมาย นับจำนวนเป็นแสนแสนเป็นล้านล้าน ที่อยู่รอบพระที่นั่ง รอบพวกสิ่งมีชีวิต และรอบบรรดาผู้อาวุโส ร้องเสียงดังว่า พระเมสสโปดก ผู้ถูกปลงพระชนม์แล้วนั้น ทรงสมควรได้รับฤทธานุภาพ ทรัพย์สมบัติ พระปัญญา พระกำลัง พระเกียรติ พระสิริ และคำสดุดี มีอยู่ เจ็ดคำนิยามด้วยกัน ที่ท่านยอห์นได้บันทึกถึงองค์พระเยซูคริสต์เจ้าว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ใด หนึ่ง พระองค์ทรงมีฤทธานุภาพ หมายถึงพระองค์ทรงมีพลัง มีความสามารถ มีความมหัศจรรย์ พระองค์ทรงสามารถปกครองและทรงสามารถกระทำสิ่งที่มนุษย์ไม่อาจจะสามารถกระทำได้หรือควบคุมได้ สอง พระองค์ ทรงมีสมบัติ ทรัพย์สมบัติ หมายถึงความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ มีพระพรแห่งความครบถ้วนที่หลั่งไหลผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์เจ้า สาม พระองค์ทรงมีพระปัญญา หมายถึงพระปัญญาจากพระเจ้า มีความรู้ การเรียนรู้ การแก้ไขปัญหา ทักษะ ความสว่างไสว ต่อไปพระองค์ทรงมีพระกำลัง ความเข้มแข็ง มีความสามารถ พระองค์ทรงมีพระเกียรติ มีคุณค่า พระองค์น่าเคารพ ยกย่อง สูงส่ง มีราคาสูง พระองค์ทรงมีพระสิริ ซึ่งคำนี้มีความหมายที่กว้าง หมายถึง การเปล่งแสง หมายถึง น่าเกรงขาม และสุดท้ายพระองค์ ทรงสมควรได้รับคำสดุดี คำสรรเสริญ การอวยพร การยกย่อง โดยสรุปแล้วในหนังสือวิวรณ์ท่านยอนแห่งเกาะปัตมอสนั้นได้กล่าวถึงพระเยซูคริสต์เจ้าองค์พระเจ้าที่เป็นผู้ไถ่เราทั้งหลาย พระองค์ควรค่าแก่การนมัสการ การนมัสการหมายถึงอะไร หมายถึงการที่เราได้นบนอบต่อพระองค์ ก้มกราบพระองค์ และปฏิบัติรับใช้พระองค์ ให้เราได้นมัสการพระเจ้า ในชีวิตของเรา ทั้งการนมัสการพระเจ้าที่คริสตจักร การนมัสการพระเจ้าในชีวิตประจำวันของเรา และท่ามกลางปัญหา ของผู้เชื่อในบริบทของพวกเขา ผู้เชื่อในยุคแรกต้องเผชิญการข่มเหง ความไม่เข้าใจ ทุกภัย ข่าวลือ สงคราม ปัญหาทางด้านการเมือง เศรษฐกิจ ปัญหาภัยธรรมชาติ พวกเขาจะอยู่อย่างไร พระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเขา พวกเขาจึงมีความเชื่อ พวกเขาจึงมีความไว้วางใจ ไม่ว่าเขาจะเผชิญกับปัญหาสิ่งหนึ่งสิ่งใด พวกเขายังคงนมัสการพระเจ้า พวกเขาได้อยู่ในโลกใบนี้ และพวกเขาได้จากโลกใบนี้ไป พร้อมกับความเชื่อ พร้อมกับความหวัง พร้อมกับบทเพลงที่พวกเขาได้นมัสการพระองค์ หลายท่านในที่นี้ เราทุกๆคน อาจจะได้เคยสัมผัสกับพระเจ้าผ่านทางการนมัสการพระองค์ การนมัสการพระองค์นั้น ช่วยให้เรา ได้ รับการปลดเปลื้องจากปัญหาความทุกข์ เราเปลี่ยน มุมมองของเรา จากการมองที่ปัญหา ไปมองที่พระองค์ ความสามารถของพระองค์ พลังของพระองค์ พระสง่าราศีของพระองค์ และในเนื้อหาแต่ละเนื้อหาแต่ละบทเพลงที่เราได้มาร้องร่วมกัน ในหลายครั้งเมื่อเราอ่านเรารู้สึกไว้วางใจในพระองค์ หนังสือวิวรณ์บทที่ห้าข้อสิบเอ็ดข้อสิบสอง ที่เราได้อ่านไปแล้วนั้น พระองค์ทรงเต็มไปด้วยฤทธานุภาพ ทรัพย์สมบัติพระปัญญาพระกำลังพระเกียรติพระสิริและคำสดุดี ทั้งสิ้นนี้เป็นของพระองค์ พี่น้องที่รัก ท่านและข้าพเจ้า เราเผชิญกับสิ่งใดในชีวิตของเรา เราเคยมีคำถามบ้างหรือไม่ พระองค์ทรงเข้าใจกับสิ่งที่เราเผชิญไหม พระองค์อนุญาตให้เราต้องเผชิญกับ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรา ทำไม พระเจ้า จะทรงเป็นผู้ที่ให้เราได้ พ้นและมีความหวัง ในสภาวะที่เราต้องเผชิญอยู่ เราเห็นจากพระกิตติคุณขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ทั้งสี่เล่ม เราพบว่าในบางครั้ง พระองค์ทรงร้องไห้และทรงมีความทุกข์ไปกับบรรดาผู้ที่ติดตามพระองค์ ในบางครั้งพระองค์มีความสุขความชื่นชมยินดีกับความสำเร็จของพวกเขา ในพระองค์มีถ้อยคำมีคำสัญญามีคำสอน ที่ช่วยให้เราทั้งหลายได้ดำเนินชีวิตต่อไปด้วยความเชื่อด้วยความหวัง ในเช้าวันนี้ข้าพเจ้าอยากจะขอจบคำเทศนา ด้วยถ้อยคำของผู้รับใช้ท่านหนึ่ง ที่มีชื่อว่าจอห์นสตอต เมื่อจอห์นสตอตได้อ่านวิวรณ์บทที่สี่บทที่ห้าแล้วเขาได้เขียนสรุปชีวิตขององค์พระเยซูพระผู้ไถ่ถึงเรื่องไม้กางเขน จอห์นสตอตได้สรุปว่าองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระผู้ไถ่ พระองค์มีสี่อย่างที่เราควรจะได้เรียนรู้ด้วยกันคือหนึ่ง พระองค์ทรงเป็นผู้มีชัยชนะ สาเหตุพระองค์เปิดหนังสือม้วนได้ก็เพราะว่าพระองค์เป็นผู้มีชัยชนะ คำเดียวนี้เองที่เรียกร้องให้คริสตจักรของพระองค์ ผู้เชื่อทุกคนเป็นผู้มีชัยชนะด้วย เพราะพระองค์มีชัยชนะแล้ว เรามีชัยชนะแล้วเพราะเรามีชีวิตอยู่กับพระองค์เมื่อจากโลกนี้ไป ประการที่สองพระองค์ทรงเป็นพระผู้ไถ่ ในการใช้สรรพนามคำว่าพระเยซูเป็นพระเมสสโปดกคำว่าเมสสโปดกแปลว่าลูกแกะ ทำให้ผู้คนที่อ่านพระคัมภีร์ในสมัยนั้นได้คิดถึงเหตุการณ์ในเทศกาลปัสกาในทันที นั่นก็หมายถึงเลือดของลูกแกะที่ถูกถวายที่ถูกพรมและทำให้ผ่านพ้นและรอดพ้นจากความตาย พระเยซูคริสต์ทรงเป็น ลูกแกะนั้นที่สิ้นพระชน และพระองค์ ได้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย พระองค์ทรงเป็นพระผู้ไถ่เราทั้งหลาย เราทั้งหลายได้รับการช่วยให้รอด ความบาปของเราได้รับการชำระล้างโดยพระองค์ ประการที่สาม พระองค์ทรงทนทรงทนทุกข์ เพราะการทนทุกข์ขององค์พระเยซูคริสต์ที่ไม้กางเขนนั้น พระองค์ได้ทรงแบกความทุกข์เป็นแบบอย่าง และพระองค์ทรงผ่านพ้นความทุกข์ยากไปได้ เราทั้งหลายต้องเผชิญความทุกข์อะไรบ้าง และเราจะผ่านไปได้ ประการสุดท้ายไม้กางเขนขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้สะท้อนถึงความอ่อนแอ จอห์นสตอตได้กล่าวถึงความอ่อนแอนี้ว่า โดยเฉพาะฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่ปรากฏผ่านทางความอ่อนแอที่บนไม้กางเขนนั้น นั่นเป็นความอ่อนแอที่ไม่อ่อนแอ เป็นความอ่อนแอที่เต็มไปด้วยความเข้มแข็ง เป็นความอ่อนแอที่เผชิญได้ทุกสิ่งแม้กระทั่งความตาย พี่น้องที่รักที่ใด มีความอ่อนแอ ที่นั่นมีฤทธิเดชของพระเจ้า ให้เราพึ่งพาพระองค์ในการดำเนินชีวิตทุกๆวัน ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงนำข้าพระองค์ทั้งหลาย ได้เข้ามานมัสการพระองค์ไม่ว่าจะในคริสตจักร หรือการนมัสการพระเจ้าร่วมกันในทุกที่บนโลกใบนี้ ข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอบพระคุณสำหรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่ สิ้นพระชนม์ เป็นขึ้นมาจากความตาย ขอบพระคุณพระองค์เจ้าที่ ในช่วงเวลาที่จะถึง เป็นช่วงที่เราทั้งหลาย เฉลิมฉลอง การเสด็จมาของพระองค์ การบังเกิดของพระองค์ และเราเฉลิมฉลอง การเสียสละของพระองค์ด้วย ยิ่งไปกว่านั้นข้าพงหลาย ขอรับเอา พระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด มีความเชื่อ มีความหวังอยู่ในพระองค์ ไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้น ขอยังคง ยึดพระองค์เอาไว้มั่น และจะไม่ทิ้งพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรด ให้เราทั้งหลายสามารถกระทำสิ่งนี้ได้ จนถึงวันสุดท้ายในชีวิตของเรา ข้าแต่พระเจ้า เมื่อมีการประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์ ในช่วงเวลา เดือนธันวาคม ขอพระองค์ทรงโปรด ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ได้ทรงโปรดกระทำพระราชกิจของพระองค์ท่ามกลางบรรดาผู้เชื่อ ให้ข่าวประเสริฐของพระองค์ ได้รับการยกย่อง ให้ผู้คนมากมายได้รับความรอด และขอพระองค์ทรงโปรดอวยพระพรที่จะมีบทเพลง จากคนทุกเผ่า ทุกชน ทุกภาษา ทุกเชื้อชาติได้นมัสการพระองค์ร่วมกัน ข้าพระองค์ทั้งหลาย ฝากมอบสถานการณ์ ต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ ทั้งโรคภัยไข้เจ็บ สงคราม ปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ ปัญหาปากท้องของพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระองค์ทรงโปรด เป็นแสงสว่าง ให้พระสิริของพระองค์ ได้ส่องเข้ามาในจิตใจ มายังคริสตจักรของพระองค์ มายังจังหวัดเชียงใหม่ มายังประเทศไทย มายังทั่วโลก ให้ได้รับคำตอบ ให้รับทางออก และเป็นความหวังที่จะดำเนินชีวิต ด้วยความเข้มแข็งและชัยชนะต่อไป ข้าพระองค์ทั้งหลายจึงฝากมอบทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน